แนะนำตัวเลย
ชาติพิชิตครับ
ค่าย
อภิชาติมวยไทยครับ
อืมไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
สองสามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
อยู่อภิชาติครับ
อยู่ที่จังหวัด ค่ายมวยอยู่ที่
อยู่ สระแก้วครับ
อยู่ที่สระแก้วเนาะมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราที่นั่น
อเพชรอภิชาติแล้วก็ชาติเกรียงไกรครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบห้าครับ
เราสูงเท่าไหร่
ประมาณร้อยหกสิบกว่า
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ไปปล่อยครับ อันประมาณห้าสิบเอ็ดครับ
อืมเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับ ฉายแสงเคยเจอกันปะ
ครับ ไม่
อันนี้ไฟแรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะ
ไม่
ไม่ได้ดูด้วยว่าเขามวยสไตล์ไหน
ครับ
และอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนยังไง
ตามลูกพี่
ก็คือค่อยๆไปเรื่อย
ครับ
รอพี่เลี้ยงสั่งว่าเล่นแบบไหนไปแบบไหนใช่ไหม
ครับ
อืมเราเป็นมวยซ้ายหรือขวาครับ
มวยขวา
มวยขวา แล้ว ก่อนปิดโควิดนี่เราได้ต่อยไว้บ้างไหม มีต่อยไว้ที่ไหนปะ
ไม่ครับ
ตอนก่อนปิดโควิดนะ
ก่อนปีโควิดต่อยต่อยอยู่พีทครับ
อ๋อพีทีวีวันนั้นต่อยเจอใครไว้
ครับ โคราชเล็กครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้
แพ้คะแนนแพ้คะแนนเขา
แพ้คะแนน
วันนั้นเวทเท่าไหร่ที่ต่อยเวทเท่าไหร่ร้อย
ร้อยเจ็ด
แล้ววันนี้
ร้อยสิบเอ็ด
มีปัญหาเรื่องน้ำหนักไหม
ไม่ครับ
เมื่อกี้เข้าไปสอบแล้วเป็นไงบ้าง
จุดเก้า
เกินจุดเก้า
ครับ
สบายสบายเนาะ
ครับ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
บุรีรัมย์ครับ
ฝากฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ช่วยแฟนคลับบุรีรัมย์ช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับ
เต็มที่แน่นอนนะ
ครับ
วันนี้เกิดไม่เกิด
เกิดครับ
ต้องเกิดแล้วนะโอเคขอบคุณมากน้องชายครับ
ครับ ครับ